พุทธศาสนิกชนในจังหวัดนครปฐมและใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดผ้าป่า ณ ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม โดยภายในงาน ท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจาใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล และเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยคณะประธานผ้าป่าพร้อมด้วยศรัทธาสาธุชน ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ จากนั้นได้ร่วมประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรลัดดาไทยปรีชา กัลยาณมิตรศุภศิลป์ ลาภเจริญวงศ์และครอบครัว คณะประธานผ้าป่า ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันน้อมถวายกองบุญต่างๆ และเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญในครั้งนี้ ซึ่งการทอดผ้าป่าในวันนี้นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะปัจจัยที่ได้จากการทอดผ้าป่า จะได้นำไปสร้างศาลาปานะ ถือเป็นบุญกุศลใหญ่ในพระพุทธศาสนา เพราะเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม และผู้ที่เดินทางมาสั่งสมบุญ โดยเฉพาะในอดีตที่การเดินทางยากลำบาก ศาลาปานะจึงเปรียบเสมือนสถานที่พักใจและพักกายค่ะ